ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ มา พาทุกท่านนะครับเข้าสู่สวนมะนาวของคุณวิรัตน์ คำจันทร์นะครับ ซึ่งเมื่อเดือนก่อนสองเดือนก่อนนะครับก็ได้ ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับช่วงกำลัง ทำดอกมะนาวนะครับตอนนี้มะนาวกำลังออกดอกแทงช่อดอกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สังเกตดูนะครับตอนนี้มะนาวก็มีความพร้อมนะครับสมบูรณ์มาก บางต้นนะครับ มะนาวก็ยังเต็มเลยนะครับ ลูกก็ยังมีแต่ว่าช่อดอกก็ ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ สังเกตดูนะครับการ ดูแลโคนต้นนะครับ ใช้วิธีการดายหญ้านะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่เราใช้ก็ ปุ๋ยเร่งดอกนะครับ สังเกตดูนะครับแต่ละต้นก็เปลี่ยนยอดใหม่นะครับมียอดใหม่พร้อมกับ มีช่อดอกนะครับ นี่เต็มเลยนะครับช่อดอกมีความสมบูรณ์มาก นะครับ เกือบทุกต้นนะครับ มาดูต้นนี้ครับ เยอะเลย อ่า เต็มเลยนะครับช่อดอก สังเกตดูเกือบทุกช่อเลยนะครับ บางต้นก็มี ส่วนของยอดนะครับส่วนของยอดก็ ทยอยมาด้วยลูกที่ยังหลงเหลืออยู่ต้นก็มี นะครับ ขนาดต้นเล็กๆนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ โอ้โหเยอะเลยเกือบทุกช่อนะครับ สมบูรณ์มาก ตรงนี้ก็เนี่ยตรงนี้ก็เริ่มทยอยออกนะครับ ตรงนี้เต็มเลย นะครับทั้งหมดเลยนะครับ เกือบทุกต้น นะครับจะมี ดอก ทยอยขนาดลูกยังเต็มเลย นะครับ เนี่ย ลูกยังเต็มต้นอยู่เลยก็ มีช่อดอกออกมาด้วยนะครับ สมบูรณ์มาก ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับลูก ยังเต็มเลยนะครับ นะก็มีช่อดอกทยอยแทงออกมาด้วย นะดูตรงช่อนี้นะครับเยอะเลย ทางสวนของเรานะครับตอนนี้ก็ รอนะครับ รอสังเกตดูว่าดอกที่ได้มันจะสมบูรณ์แค่ไหน นะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็มีทั้งปุ๋ยเคมีนะครับแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ นะครับแล้วก็มีปุ๋ยทางใบด้วย แต่ละช่อเยอะเลยนะครับ ทุกต้นก็ว่าได้นะครับ ต้นนี้ใบร่วงหมดเลย นะครับ ฝนตกชุบ โดนพายุเข้าไปนะครับเมื่อ อ ช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถออกดอกได้เหมือนเดิม นะครับทุกต้นเลยเกือบทุกต้นนะครับ มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้มีทั้งช่อดอกแล้วก็ยอด นะครับเต็มเลย นะครับ โอ้โหสวยมากเลย นะครับท่านใดมีโอกาสนะครับอยากจะมาดูที่สวนนะครับเอ๊ะ จริงหรือเปล่ากลัว คุณวิรัต จะโกหกนะครับก็มาดูได้นะครับตอนนี้ก็ ทุกต้นนะครับ ทยอยแทงช่อดอก นะครับ ก็คงจะทันนะครับช่วง มีนาเมษานะครับเราก็คงได้ ดูได้ผลผลิตนะครับมะนาวนอกฤดู ก็คงทันนะครับ สังเกตดูเกือบทุก เกือบทุกกิ่งเลยนะครับ เยอะมาก นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจกิ่งพันธุ์นะครับตอนนี้ก็คงยัง ยังขยายพันธุ์ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ต้องรอให้เก็บผลผลิต ก่อนนะครับ